เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมถึงเราวาด line sticker ออกมาแล้วทำไมถึง line sticker ตัวละครของเราสื่ออารมณ์ไม่ค่อยได้ สื่ออารมณ์ไม่ค่อยถึง และทำไมถึงพอเราวาดตัวละครให้มีหลายอารมณ์ทำไมถึงวาดดูไม่ค่อยสม่ำเสมอ สวัสดีค่ะ ช่องรายการ Nikki Draw Too Much นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไป follow ผลงานต่างๆของ Nikki ในทาง ไอ จี ได้ แล้ววันนี้นิกกี้ก็จะมาบอกเทคนิคการวาดตัวละคร Line Sticker ให้สื่ออารมณ์ได้ให้สื่ออารมณ์ถึง และเพิ่มความน่ารักมากขึ้น และนำสิ่งที่นิกกี้สอนในวันนี้ไปวาดตัวละครสติกเกอร์ของเพื่อนๆเอง ให้ดูน่ารักขึ้น และสื่ออารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น และก่อนอื่นเราก็มาดูพื้นฐานก่อนนะ โอเค ขั้นตอนแรกเรามาดูสัดส่วนกัน อันนี้นิกกี้ออกวาดออกมาให้แล้วถ้าสมมุติตัวละครของเรานะ อันนี้เป็นหน้าของตัวละครเรา แล้วก็ตาจะอยู่ในตำแหน่ง ตรงเนี้ยนิกกี้อ่ะแบ่งครึ่งเอาไว้แล้ว ตรงเนี้ยก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วนสองของหน้า และเส้นเนี้ยก็คือหนึ่งส่วนสี่ของหน้า และตรงนี้ก็คือผ่าครึ่งเลย แล้วก็ถ้าเราอ่ะกำหนดให้ตาของตัวละครของเราอ่ะตัวใหญ่ขนาดไหน ก็วางไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ผ่าเส้นกลางลงมาหนึ่งส่วนสองถ้าเรากำหนดให้ตาของตัวละครของเราอ่ะกลม ก็ตั้งไว้อยู่ตรงนี้ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆจำเอาไว้ว่าโอเค สมมุติตาเราอ่ะใหญ่ขนาดไหน สมมุติตาเราใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วก็อยากให้ตาอีกข้างอ่ะจะวางอยู่ในระยะเท่ากับตาของเราที่กำหนดนี่ อย่างที่เพื่อนๆเห็น นี่เห็นไหม ระยะห่างระหว่างตาสองตาเท่ากับตาหนึ่งตา เข้าใจไหม <laughs> ถ้าเข้าใจนะ ส่วนปากของตัวละครของเราจริงๆแล้วก็แล้วแต่สไตล์เลยว่าจะวางตำจะวางแบบไหนหรือว่าจะให้ปากมันกว้างขนาดไหน ถ้าอยากให้เป็นอยากให้แบบตัวละครของเราอ่ะปากแบบกว้างๆก็ได้แล้วแต่สไตล์ของเรา แต่นิกกี้อ่ะแต่สำหรับนิกกี้เองนะนิกกี้ชอบชอบปากเล็กๆ แล้วก็ตั้งในตำแหน่งไหนจริงๆแล้วก็ไม่กำหนดหรอกแต่ว่าแล้วแต่สไตล์ แต่ว่านิกกี้แนะนำว่าให้อยู่ให้อยู่ในบริเวณระหว่างเส้นระหว่างครึ่งเส้นกับหนึ่งส่วนสี่อืมแต่ว่าให้จำไว้ว่าปากอ่ะจะอยู่ตรงกลางเสมอ และสมมุติถ้าตัวละครไลน์ของเพื่อนๆมีหู นิกกี้แนะนำนะว่าหูควรอยู่ในบริเวณนี้ หูต้องใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มาขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง ถ้าอยากให้ตัวละครไลน์ของเราสื่ออารมณ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราต้องดูองค์ประกอบสามองค์ประกอบนี้ มันจะมีคิ้ว ตา กับปาก มันก็คือสิ่งสำคัญที่ว่าเราจะมันจะช่วยในการดึงอารมณ์ของตัวละครของเราออกมา Line Sticker นะ ถ้าเพื่อนๆอยากวาดออกมาประมาณ ยี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบสี่ อารมณ์อะและอยากให้อารมณ์ทุกอารมณ์อะมีความแตกต่าง มีความเด่นของตัวเองอะนอกเหนือจากท่าทางแล้วอะเราก็ต้องเน้นดูคิ้ว ตากับปากของตัวละคร ตัวนี้สำคัญ ก็คือสิ่งที่จะทำให้ตาเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงได้อะจริงๆแล้วก็คือปากอะมันจะส่งผลกระทบต่อแก้ม และแก้มของเราอะมันอะจะมีขึ้นกับลง ซึ่งมันอะก็จะทำให้แบบตาของเราอะเปลี่ยนเชฟ เปลี่ยนรูปแบบ และคิ้วก็เหมือนกัน อะดูดูแบบ Nikki สมมติ Nikki ยิ้ม ตาของ Nikki อะมันก็จะเล็กลง แล้วก็ถ้า Nikki ไม่ยิ้มนะ เห็นไหมตาของ Nikki ก็จะแบบกลับมาในรูปแบบเดิม แล้วก็คิ้วก็เหมือนกัน เพราะว่าคิ้วตรงนี้พอเราเราคิ้วปุ๊บแล้วก็ตาของเรามันก็จะเล็กลง ถ้าเราตอนที่เรายิ้มอ่ะมันอ่ะจะทำให้แก้มของเราอ่ะขึ้น แล้วก็มันอ่ะก็จะทำให้ตาของเราอ่ะเล็กลง เพราะแก้มของเราอ่ะขึ้น เราก็จะ apply ความรู้นี้เข้าไปสู่การวาดรูป Nikki ยกตัวอย่างอ่ะทำไมถึงปากกับคิ้วมีอิทธิพลต่อการวาด สื่ออารมณ์ อันนี้กี้มีตัวอย่างนะ เดี๋ยววาดให้ดู สมมุติ sad อะสมมุติเราแบบเออเศร้าอยู่ เราก็อยากให้วาดตัวละครเศร้าๆใช่ไหม ก็ นี่เลย เราก็ลบคิ้วเอ้ยลบปาก ถ้าตอนที่เราเศร้าอ่ะ เราก็จะมีแบบคิ้ว คิ้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ปะเออ คิ้วมันก็ เนื้อของเราแล้วก็ตาของเราก็จะหายไปปึ๊บเนี่ยจะอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ถ้า happy ล่ะ ถ้าตอนดีใจ อันเนี้ยดีใจแค่ดีใจธรรมดา แต่ว่าถ้าดีใจมากๆอ่ะ คิ้วมันก็จะขึ้นมา คนเราอ่ะ ถ้าดีใจคิ้วอ่ะมันก็จะขึ้น แต่ว่าแก้มของเรามันก็จะดิ้งขึ้นเหมือนกัน แล้วก็มา apply นั้นต่อตัวละครของเรา happy มากๆ ให้นางยิ้มหวาน แล้วก็แก้มเรามันอ่ะก็จะขยับขึ้น เนี่ยแก้ม แก้มก็จะขึ้นแบบนี้ แก้มก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วถ้าโกรธล่ะ โอเค โกรธ เราก็จะมา ทำ ภาษาไทยว่าอะไรวะ แล้วก็ถ้าโกรธอ่ะก็จะแบบ คิ้วมันก็จะ <laughs> เพื่อนเพื่อนเป็นไหม เหมือนกับถ้ากำลังวาดแบบ แบบอารมณ์อ่ะ เราก็ต้องแบบทำตามอารมณ์ของแบบตัวละครของเรา สมมุติอยากให้คิ้วลงมาขนาดนี้ ก็วาดคิ้วเลย แล้วก็ส่วนตาก็ลบไป ปึ๊บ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  แต่ว่าบางคนอ่ะพอเวลาแบบโกรธแล้วมันเหมือนกับแบบตอนงอนอ่ะ มันแบบอืม จะแบบอารมณ์อย่างเงี้ยอืมฉะนั้น Nikki ก็อยากเพิ่มแก้ม อยากให้แก้มมันขึ้นมานิดนึง อยากให้แก้มมันเพิ่มมาถึงขนาดนี้ แน่ แล้วก็เห็นไหม อ่ะเดี๋ยว Nikki ให้ดูเปรียบเทียบ อ่ะ Nikki ให้ดูตัวอย่างนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างสมมุติเราไม่ได้ apply ในสิ่งที่ว่า Nikki สอนไปเมื่อกี้ มันก็จะได้ออกมาแบบที่สอง อันนี้ก็คือแบบแรกนะ นี่คือแบบสอง แบบจริงๆแล้วแบบสองมันก็โอเคมันก็ได้อะแต่ว่ามันรู้สึกแบบ ดูขาดขาดนิดนึง มันดูรู้สึกว่าแบบเออ ถ้าตัวละคร line sticker ของเราอะวาดออกมาเป็นแบบเนี้ย มันยังดูแบบ ยังดูก็สื่ออารมณ์ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีแบบ extra ไง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ apply ที่ว่านิกกี้สอนไปเมื่อกี้ ให้ตามันแบบเปลี่ยนรูปร่าง เพราะว่า เอ่อ แก้มกับ คิ้ว มันจะดูสื่ออารมณ์ได้แบบเข้าถึงมากกว่า แล้วก็ก่อนที่ว่าเราจะ move on นะคะอ่ะสมมุติ นิกกี้ นิกกี้อยากให้ตัวละครไลน์ของนิกกี้อ่ะมีตาแบบตาแบ๊วแบบเนี้ย เออ ไม่ใช่แบบตากลมแบบดำแบบธรรมดา แล้วจะ apply ยังไง เดี๋ยวนิกกี้โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแม้ตัวละครไลน์ของเพื่อนๆอ่ะอาจจะมีตาในรูปแบบไหนก็รูปแบบไหนก็ตาม มันก็สามารถ apply เทคนิคนี้ได้ แล้วก็ทำให้ตัวละครของเราอ่ะดูดีขึ้น ปังขึ้น และสื่ออารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น อ่ะโอเค แล้วก็ถ้าตัวละครของเราอ่ะมีตาแบ๊วๆแบบเนี้ย แบบนี้ก็ apply ได้ เดี๋ยวนิกกี้จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยแล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคะ แม้แต่เราอ่ะถ้าเราอยากวาด line sticker อ่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเลือกตาแบบไหนอ่ะเราก็ apply ได้หมดเทคนิคนี้ สิ่งที่สี่ที่เพื่อนๆควรจำเพื่อที่ว่าจะให้แบบสติ๊กเกอร์ของเราปังๆ ก็คือถ้าอยากสื่ออารมณ์แบบ extra เพิ่มขึ้นน่ะให้แบบเฮ้ยให้อีก step อันนี้เราได้แล้วเราเข้าใจแล้วว่าตาของเราอ่ะตาคิ้วกับแก้มแล้วก็ปากอ่ะมันเป็นตัวช่วยในการสื่ออารมณ์ แล้วก็ตัวช่วยอีกตัวในการสื่ออารมณ์ให้เพิ่มขึ้น ก็จะมีเส้นบนหน้า มือ แล้วก็เอฟเฟกต์เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านิกกี้หมายความว่ายังไง เส้นบนหน้าก็คือรอยเส้นอะเวลาเราแบบขมวดคิ้ว เราก็จะมีเส้นตรงหน้าใช่ปะเออ เพิ่มลงไปเลยค่ะ มันจะเพิ่มความ dramatic เข้าไป แล้วก็มือ ตัวมืออ่ะ โอเค line sticker ถ้า line sticker ของเพื่อนๆบางคนอ่ะ ถ้าอยากวาดออกมาเองก็ต้องมีมืออยู่แล้ว ตัวมือก็สามารถเป็นตัวที่ว่าช่วยเพิ่มอารมณ์เข้าไปในตัวสติกเกอร์ของเราได้ โอเคนะคะ แล้วก็ angry ก็ได้มือมาแล้ว อุ้ยน่ารัก แล้วส่วนเอฟเฟกต์เนี่ย มันก็คือแบบเอฟเฟกต์แบบ เออแบบเนี้ย อันนี้ก็แบบเฮ้ย sad ก็ ก็มีแบบ ก็มี ก็มีแบบน้ำออกมา แบบน้ำตาออกมา ถ้าเราสามารถวาด line sticker ออกมาให้สื่ออารมณ์ได้ขนาดไหนอะเราก็ยิ่งอยากใช้ line sticker นั้น แล้วก็นี่นะคะ นี่ก็คือที่นิกกี้วาดออกมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วทาดา บลิงบลิงบลิง แล้วก็ในทั้งหมดเนี้ยนิกกี้ก็ได้ใช้พื้นฐานที่นิกกี้สอนเพื่อนๆไปเมื่อตะกี้ นี่โกรธโกรธก็มาเลย เห็นคิ้วไหมคะ เห็นคิ้วแล้วก็แก้ม แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ อันนี้เศร้า นิกกี้ก็เพิ่มเอฟเฟกต์เป็นแบบเอ้ยน้ำตาร้อง แล้วก็นี่ก็รำคาญ รำคาญแบบคิ้วคิ้วมันก็แบบคิ้วมันก็ลงแล้วก็แบบแก้มมันก็จะขึ้นใช่ปะโอเค แล้วก็นิกกี้ก็ขอย้ำอีกรอบนะ ตานี่นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ทุกตัวที่นิกกี้วาดออกมาตา มันก็จะอยู่ในระยะระยะ คล้ายๆแบบระยะเดิมอะแม้แต่เราอาจจะแบบเปลี่ยนรูปทรงของตาขนาดไหนอะอยากให้เพื่อนๆแบบ keep in mind ว่าตา ตาแบบถ้าเรากำหนดไว้แล้วอะมันก็ควร fix อยู่ตรงนั้น ไม่ควรย้ายตาแบบ เบี้ยวเบี้ยวบูดขนาดไหน โครงสร้างของลาเบ้าตา มันจะอยู่ที่เดิมตลอด อันนี้นิกกี้จะยกตัวอย่าง สิบห้า สิบห้า ตัวก่อน แล้วก็ตัวที่ สิบหกอ่ะนิกกี้อ่ะก็จะโชว์ process ของนิกกี้ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆก็สามารถดูของนิกกี้เพื่อที่ว่าจะเป็น inspiration ให้เพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็นิกกี้ก็ให้คำแนะนำเพื่อนๆนะ บางครั้งอ่ะเออถ้าเราแบบอยากทำสติกเกอร์ สี่สิบ ตัว มันก็ มันก็จะทำให้แบบเราคิดไม่ออกอะว่าจะแบบวาด reaction อะไรดี เราวาดแบบอารมณ์อะไรดี บางครั้งตอนที่นิกกี้คิดไม่ออกนะ นิกกี้มี trick แล้วก็ที่ว่านิกกี้อยากแชร์ให้เพื่อนๆฟัง trick ของนิกกี้ก็คือถ้านึกไม่ออกว่าวาด emotion วาดอารมณ์อะไรดี ให้ mix and match ให้ลองดู mix and match อ่ะอาทิเช่น สมมุติ เออคิดอยู่คิดไม่ออกทำอะไรดี โอเค นิกกี้แบบไอเดียเล่นๆนะ อยาก match ตัวนี้กับ match ตัวนี้ให้โกรธกับตกใจมารวมกัน มันก็จะออกแนวแบบ มันจะออกมาแบบ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่าง คิดไม่ออกอะ่ะ เออ นั่งคิดอยู่ถึงตัวที่ว่าถึงตัวที่ สามสิบสอง แล้ว แต่แบบเฮ้ยเริ่มคิดไม่ออกหา inspiration ใน Line Sticker Shop แต่ก็ยังแบบไม่ถูกใจทำอะไรดี แล้วก็ mix and match สิ่งที่ว่าเราวาดออกมาแล้ว เฮ้ย เอาเขินมาผสมกับ มาผสมกับดีใจก็ได้ แล้วก็ผสมกับ เอ่อ ดีมากก็ได้จะออกมาเป็นยังไง โอเค แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นตัวตัวนี้ ซึ่งนิกกี้เองก็ไม่รู้ว่ามันพยายามจะนิกกี้อยากให้ตัวนี้แบบสื่ออารมณ์อะไร แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆ get idea โอเคนะคะ แล้วก็นิกกี้ก็จะมาโชว์ process ในการวาดอารมณ์ของตัวติ๊กเกอร์ของนิกกี้ อันนี้นิกกี้ draft ออกมาแล้ว แล้วก็โอเค เรามาทับเส้นกัน นิกกี้ คิดไม่ออก mix and match ตัวเครียดกับตัวสงสัยก็แล้วกัน แน่แล้วก็เสร็จแล้วได้ตัวนี้ได้ตัวใหม่ขึ้นมาจากการ mix mix and match สอง สองตัวละครที่ว่าเรามีอยู่แล้ว แบบนี้ชื่อ emotion ว่าคิดมากก็แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่คิดมากสิ คิดหนักเลย เนี่ยค่ะ พื้นฐานสเต็ปง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนให้สติกเกอร์ของเพื่อนๆออกมาปังยิ่งขึ้น นิกกี้รับรอง เพราะนิกกี้เคยขายสติกเกอร์มาแล้ว มีคนจ้างนิกกี้ไปวาดสติกเกอร์มาแล้ว นิกกี้ นิกกี้เลยรับรอง โอเคนะคะ แล้วก็วันนี้นิกกี้ก็หวังว่าเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube กับ ไอ จี ของนิกกี้ด้วยนะคะ